สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามบ่ายๆนะคะ บ่ายประมาณบ่าย 4 โมงกว่าแล้วเศษๆแล้ว เกือบจะ 5 โมงแล้วแหละนะคะ ก็พามาชมบรรยากาศวันนี้มีแสงแดดนะคะ แสงแดดจ้าเลย ก็เลยมาเก็บบรรยากาศก่อนวันนี้ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลย มีแต่คลิปช็อต คลิปยาวๆไม่ได้ลงเลย ก็ขอลงสักแป๊บนะคะ ก็ขอมาทำคลิปตรงนี้ทีแรกว่ามานั่งตรงนี้ นึกในใจว่าถ่ายทอดสดดีไหมก็ถ่ายทอดสดเดี๋ยวก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะมันยาวนานอย่างต่ำมันก็ต้อง 20 นาทีแล้วก็เพื่อนเขาทำชั่วโมงกันอีก เราก็ต้องให้กำลังใจเพื่อนเราอีกนะคะ อีกร่างหนึ่งก็วันนี้อีกร่างหนึ่งคือ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ ชาร์จแบตอยู่ก็เลยเอาร่างนี้มาให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ไม่มีสาระไม่พูดถึงสาระ เอาเมาะๆแมะๆอย่างนี้แหละนะคะเมาะๆแมะๆให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ตรงนั้นก็ต้นข้าวโพดนะคะข้าวโพดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้วิวสวยๆนะคะ ชอบมาก วิวตรงนี้ชอบมากเพราะเห็นยอดมะพร้าวแล้วไปถึงนู่นไปถึงต้นข้าวโพดแล้วไปถึงภูเขานะคะ ชอบตรงนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็ชอบที่ภูเขายาวๆ ตรงนั้นก็คือถนนนะคะ ถนนที่ตัดผ่านนะคะ ตัดถนนที่ผ่านมาข้ามหมู่บ้านนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ตรงนั้นก็คือคลองน้ำแล้วเห็นไหมทุ่งนาข้าวเริ่มสีเขียว เขียวอ่อนสวยมากเลยนะคะ เขียวชอุ่มเลย ที่ไหนก็เขียวไปหมดนะคะ เขียวหมดทุกที่ ฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ที่แบบนี้หาชมได้ยากแล้วจะบอกให้จริงๆ หาชมได้ยากที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ถ้าไปที่อื่นก็ต้องเป็นที่อื่นใช่ไหม แต่ที่นี่ก็คือที่นี่ <laughs> พูดเล่นค่ะหยอกๆยังไงก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ fc.tp นะคะ ก็จะไม่บางทีพูดบ่อยไปก็กลัวคนจะไม่ชอบมันเนาะไม่พูดบ่อยจังอย่างเงี้ย ก็ไม่บ่อยก็ได้เนาะพูดว่าเป็น fc.tp ก็พอนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ มาชมคลิปให้กำลังใจกับช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ แล้วก็จะจ้องไปทางนี่แหละ ตรงถนนนี่แหละ เราจะได้เห็นรถผ่านมา1 นาทีรถจะผ่านกี่คันอะไรแบบเนี้ยนะ <coughs> ขอโทษนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านเขาเนี่ยแต่มันบังต้นเสียนท้ออยู่นะคะ บ้านเขาอยู่ตรงนั้นบังต้นเสียนท้อ เห็นเขาใส่เขาทำอะไร พัดลมแบบกังหันลมเล็กๆอยู่ ตรงนั้นหมุนติ้ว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 นะคะ บ้านเขาอยู่ตรงนั้น บ้านเราอยู่ตรงนี้คนละที่กัน ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละนะคะ เพื่อนบ้านถือว่าเป็นเพื่อนบ้าน ช่วยกันนับรถซิว่า 1 นาทีรถมากี่คัน <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันช่วงบ่ายนะคะ เห็นเขากำลังซ่อมต้นข้าวนะคะ คือข้าวที่มันเป็นนาหว่านแล้วนะ <coughs> ขอโทษ ขอโทษ เป็นนาหว่านแล้วทีนี้ ตรงไหนที่มันเป็นแอ่งมีน้ำ ข้าวก็จะไม่ออก ข้าวก็จะเน่าเนาะ เขาก็ต้องหว่านตรงริมคันนาไว้อะ ตรงริมคันนา เขาเรียกคันแทใช่ไหม บ้านครูพัดเรียกคันนานะ ตรงริมคันนาหว่านให้หนาๆ หน่อย ตรงริมไปอะหว่าน เวลาข้าวเราออกไม่ดี เราก็จะถอนตรงที่ริมคันนานั่นแหละ แล้วก็เราก็จะเอาไปปลูกตรงกลางที่ตรงที่มันเป็นแอ่ง เห็นเขาทำอยู่ตรงนั้น จุ้มจุ้มจุ้ม สนุกนะ ถ้าเราไปจริงๆ อะสนุก เมื่อก่อนเนี่ย โอ้ย ชอบไปเอามากเลย ไป ถ้าเวลาเราไปซ่อมต้นข้าวอย่างเงี้ย เราก็จะเอาข้องไปด้วย แล้วเอาเก็บปูมาด้วย เก็บปูเก็บหอยนะ มีเยอะ เก็บหอยเก็บปู เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เจอยาเยอะ มันตายไปหมด แต่ก็ไม่ถึงว่าหมดหรอก มันก็มีแต่หอยไม่รู้มีไหม แต่ปูอะไรมีแน่นอน ปูอะมันกัดข้าว ตรงแอ่งนะ ปูตัวใหญ่ๆ นะ ปูตัวใหญ่ๆ นะ มันจะชอบกัดข้าว ก็สนุก เวลาเราไปจริงๆ ก็สนุก เวลาอยู่บ้านอย่างนี้ก็รู้สึกไม่อยากไปอะ รู้สึกขี้เกียจ แต่ถ้าเวลาเราไปจริงๆ มันไม่ใช่บรรยากาศที่เรา กลายเป็นว่าเรากลับมีความสุข กลับมีความสนุกนะคะ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้การติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาสัก 4-5 นาทีก็พอเนาะ สำหรับเอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราก็ทำต่อไป คลิปนี้เดี๋ยวยังไม่ลงนะคะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเราจะไปลงคลิปนะคะ วันนี้กะว่าจะลงอีกสักสองสามคลิปได้ไหม ก็เมาะๆ แมะๆ แบบนี้แหละนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ